นึงว่า คดีนี้นอกจากคดีการสูญเสียแล้วมันคือคดีหมั่นไส้
ใช่ นั่นแหละ
มันคดีหมั่นไส้ รถย้ำตรงนี้นิดนึงนะคะคุณนาทีขึ้นมาตรงนี้รถ เต็มใจเพราะว่าหนึ่งรถผลประโยชน์จากรถของรถเลยแหละคุณนาทีมาช่วยดันช่องสองคุณนาทีเป็นเพื่อนสามรถอยากให้คุณนาทีอ่ะ ค่อยๆปรับเปลี่ยนกับการทำคลิปแล้วพี่นาทีสามารถดูดไปทำคลิปได้เลยไม่ว่าเวลารถพูดป่าพูดเนี่ย คุณนาทีดึงไปได้เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ โอเคค่ะป๋าเชิญค่ะ
โอเค ไม่เชิญนาทีพูดต่อ เดี๋ยว อยู่ในชุมชนอยู่
ก็ โอเคครับสิ่งที่ป๋าพูดมันก็จริงนะครับนะมันก็ถูกอ่ะ มันก็ถูกที่ป๋าพูดนะครับนะ <coughs> ทุกอย่างคือมันก็พยายามที่จะล้มเขาอะ ล้มทุกอย่างคนใกล้ตัวแม้กระทั่งทั้งช่างใหญ่เขาก็พยายามที่จะล้ม ก็โอเคครับสิ่งที่ป๋าพูดมันก็มีเหตุผล นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่คอมเมนต์เข้ามาผมก็อ่านคอมเมนต์อยู่แล้วก็ฟังป๋าพูดไปด้วยนะครับ
เพราะว่าการตัดแข้งตัดขาเนี่ยการตัดยูทูบเบอร์ออกเนี่ยแล้วมันจะทำให้คือประเด็นน่ะกระแสดราม่ามันจะ
อืม
มีไปอีกฝั่งด้วยมันต่อคอนเทนต์กันได้อันนี้เข้าใจคอนเทนต์กันไปคอนเทนต์กันมาแต่คนที่เสียเนี่ยก็คือต้องบอกว่า อีกฝั่งของ ลุงป้าทันทีเพราะว่าหมายถึงว่า คือถ้าตัดยูทูบเบอร์ออกหมดเนี่ยมันกระแสมันจะน้อยลงใช่ไหมคะป๋ากระแสมันจะ น้อยลงแล้วก็มันจะ drop จะเงียบนี่คือการตัด นักรบออก ตัดยูทูบเบอร์ก็เปรียบถ้าเปรียบเสมือนก็คือตัดนักรบตัดนิ้วทีละนิ้วสองนิ้วสามนิ้วออก
ใช่ นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละเขาต้องการอย่างนั้น
มันเป็นแผนการอย่างนี้
เออ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยป๋ามองไปรถมองมาอีกด้วยนะว่าแล้วถ้าเป็นไปได้ตัดเพราะว่าดันข้ามฝั่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันไล่เลยตอนนี้คอนเทนต์กันยาวเลย และตอนนี้ใช่ไหม คือมันจะเป็นกระแสกันอย่างนี้อยู่แล้วจะมองกันอย่างนี้หาพวกกันแล้ว
อืม
นะคะ รถมองรถอย่างนี้นะ ป๋าคิดว่าไงคะ
อืม
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละ เพราะเรามองมาตั้งนานแล้วไอ้เกมนี้ของพวกมันเนี่ย การทำงานของพวกมันน่ะ มันต้องการแบบนี้อยู่แล้วไง
อืม
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว
อืม
ไม่งั้นมันไม่ทำอย่างนี้กันหรอก
ครับป๋า อ้าวเงียบ ผมไม่อยากพูดอะไรอ่ะผม
แล้วก็ บอกว่ารถฝากตรงนี้นิดนึงนะคะ
อืม
FC รถที่เห็นเนี่ย คุณเลดี้กาก้าใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้เอาตรงๆรถก็อยู่ฝั่งนู้นมารถจะไม่รู้หรอ รถจะไม่รู้หรอใช่ไหมแล้วยิ่งป๋าก็ยืนอยู่ตรงนี้แต่ป๋าเป็นคนที่ มองทุกมุมแต่บางคนก็จะมองที่จุดเดียวว่ารักลุงรักป้าใช่ไหมคะแต่รถเนี่ยทั้งอยู่ทั้งข้าม แล้วจนมานะตอนนี้รถมาอยู่จุดเนี้ยทำไมรถจะมองอะไรไม่ออกไม่เห็นหรอนะคะ
อืม
ข้างล่างก็ยังให้กำลังใจพี่นาทีเนาะตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ไม่ง่ายๆค่ะโฆษณาก่อนง่ายๆค่ะให้กำลังใจผู้ชายอ้วนๆคนนี้ ไปดูคลิปค่ะไปให้กำลังใจ แค่นั้นค่ะ
ขอบคุณครับ
จริงๆมันคือ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆใครจะบอกว่ามาหารายได้จาก YouTube คนอื่นก็หาค่ะขนาดรถเนี่ยรถยังเปิดสร้างรายได้อยู่เลยมันเป็นธรรมดาใครก็หาค่ะ
ใช่
เรื่องตัดคลิปคนอื่นก็ตัดค่ะ รถก็ตัด แต่ความรถมองอย่างนี้นะป๋าคุณนาทีตัดคลิปรัวๆเนี่ยวันละ10 กว่าคลิปอะเมื่อก่อนเนี่ยรถตัดให้ลุงอะ รถตัดจนหน้ากากเขาบอกพี่รถตัดเยอะไปมันนั่น คือชอบไงแล้วการตัดคลิปก็อยู่ที่ FC สนับสนุนมันอยู่ที่ความสามารถของคนว่าตัดได้เยอะขนาดไหนมีเวลาขนาดไหนแค่นั้นเอง คุณตัดไม่ได้คุณก็ไม่ต้องว่าใครอียาไงทั้งตัดทั้งบิดไลฟ์สดเสร็จเอาไลฟ์สดของตัวเองมาตัดต่อบิดอีก ทำไมไม่ไปหันไปด่าอียาน
เดี๋ยวขออ่านของยิวหน่อย อันไหนบั่นทอนก็ข้ามข้ามไป อันไหนเตือนก็รับไว้ครับผม ต่อรถ
แล้วก็อย่างของอียานเนี่ย เอาคลิปไลฟ์สดแล้วมาตัด แล้วมาทำทำไมไม่มีใครไปว่า อันนี้รถไม่ได้หมายถึง ลุงกับป้านะรถบอกเลยนะว่าคนอื่นช่องต่างๆที่พูดว่าไอ้ตัดคลิปรัวๆอ้วนตัดคลิปรัวๆก็คุณก็ตัดมั่งสิก็แค่นั้นน่ะ
อืม
แค่นี้เอง ง่ายๆ ก็คุณก็ตัดไปสิไม่มีใครว่า
อืม
อย่างรถเนี่ยคุณจะมาว่ารถว่าไลฟ์สดทีหลายๆชั่วโมง ก็คุณก็ไลฟ์หลายชั่วโมง อันนี้ไม่เกี่ยวนะรถแยกเป็นประเด็นนะเพราะว่าคุณนทีขึ้นมาพูดบอกแล้วพูดแล้วว่าเราจะไม่พูดถึง เข้าใจสิ่งที่เขาเตือนต้องเหยียดถ้าใครมาโยงนะกูถอนหมอยเลยนะอย่างที่ น้องจิโก้พูดเลยนะกูถอนหมอยเลยนะ <laughs> ใช่ไหม FC ค่ะใครให้กำลังใจพี่นาทีกดหัวใจมา
อืม คือทุกอย่างอะมันคือคอนเทนต์หมดแหละแต่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ในการ
รู้ จัก
แก้ต่างของเราแค่นั้นเอง นะครับ ไม่ใช่ว่าคอนเทนต์ที่จะไป สร้างความเกลียดชังมันต้องดูก่อนว่าใครเป็นคนสร้างความเกลียดชังแค่นั้นก่อนเราต้องมองตรงนี้ก่อน ใช่ป่ะถ้าคุณไม่มาด่าเราแล้วเราจะลงคลิปรัวๆเพื่อตอบกลับพวกคุณเหรอแค่นี้พอคิดแค่นี้พอครับ อืม จริงไหมครับป๋า
อืม
คุณนาทีทำคลิปอะไรก็จะตามไปดู
อืม ขอบคุณมากครับ
คุณหนูดีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ เพราะหนูมองว่าเหตุผลอะไรที่ FC ไม่ยอม ปล่อยมือป๋าไม่ปล่อยมือนาทีเพราะรู้ไงว่า วินาทีรถมองนี้นะแล้วพี่นาทีก็คิดว่ารถก็มองกันเพราะเขารู้ไงยังไงพี่นาทีก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
อืม
FC เขาดูออก เออ แต่เรื่องดราม่ามันเป็นช่วงจังหวะพอดีป่ะป๋าคือไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วไง
ไม่หรอกนะว่าไม่รู้นะเรามองอย่างนี้นะเรามองว่า เออ ถ้าไม่มีคนมาโจมตีเนี่ย เราก็จะเฉยๆนะสำหรับนาทีนะ
อืม
ถูก
อือฮึ
เออถ้าไม่มีคนมาโจมตีเขาหรือว่าต้องการจะทำให้เขาแตกแยกออกจากลุงป้าเนี่ยเราก็จะเฉยเฉยๆนะถ้าเขามีประเด็นกันเองกับลุงพลอย่างเงี้ย เราก็จะเฉยนะเราจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวอะไรนะแต่ทีนี้เรามองเฮ้ย
อืม
มันมีคนแบบต้องการที่จะ จัดการจะกลั่นแกล้งเขาให้เขาหลุดออกจากลุงป้าไปตั้งนานแล้วอ่ะ เข้าใจไหมคือมันมีคนจ้องทำลายเข้ามาตั้งแต่นานแล้วไงตั้งแต่เมื่อ2
อืม
ปีก่อนแล้วอ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ มันทำให้เราเห็นแล้วไงว่าเอ้าเนี่ยคนพวกนี้เขาก็ยังอยู่เขาก็จะอยู่ในวงจรที่ต้องการจะกำจัดนาทีให้ออกจากลุงป้าไป เขาต้องการจะ จัดการให้นาทีออกจากลุงป้าไปตั้งนานแล้วแต่ตอนนั้นก็ไม่มีประเด็นอะไรที่จะต้องออกจากกันไงเข้าใจไหม เนี่ยแหละมันก็เลยมาถึงตรงนี้เมื่อวันที่20 ธันวาเนี่ยแหละ
ไม่ต้องมองหาคนที่ดีที่สุด
เนี่ยแหละ
ให้อยู่กับคนที่ดีกับเราโอ้ยอยู่นี่คมคมกริบ
ก็บอกแล้วว่าช่องรถแอดมินรถอะมาได้ทุกสถานการณ์
คมกริบคมกริบ
เพราะว่ารถอยู่กับความเป็นจริงไง
คือใช่ต่อไปนี้ผมก็จะเอาคนที่เขาเอาผมคนที่เขารักผมอะคนที่เขาไม่รักผมผมก็ต้องมองข้ามอะจริงป่ะ
รถ อืม
จริงไหมป๋า
ใช่
ผมก็จะ
ก็นั่นแหละ
เห็นค่าคนที่เขารักผมส่วนคนที่เขาไม่เห็นค่าผมผมก็จะต้องมองข้ามอะ เข้าใจป่ะป๋า เออ
นั่นแหละ
คิดแค่นี้พอมัน
ถูกต้องเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปไง
อืม
เรา อย่าไปยึดติด กับอดีตที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมล่ะ
อืม
อ่า
เออ
คุณครูก็พูดถูกค่ะไม่ใช่ลุงหมายถึง เดี๋ยว ลุงหมายถึงอยู่กรณี ที่อยู่ที่นา แต่ถ้าออกอยู่นอกเป็นร้อยคลิปลุงคงไม่ว่าใช่ค่ะใช่ คือตอนที่นามันคือลุง ขออนุญาตพูดถึงลุงที่พูดเมื่อวานเนี้ยลุงหมายถึงว่าตอนที่คือลุงเล่าเรื่องเก่าเรื่องอดีต แค่นั้นเองลุงเล่าเรื่องเก่าเรื่องอดีตแต่ณปัจจุบันพี่นาทีอยู่ข้างนอกเนี่ย กี่คลิปก็ไม่เป็นไรไม่มีปัญหาค่ะแค่นั้นเนี่ยแต่มุมมองอะที่รถอย่างที่รถบอกไปเมื่อกี้เนี่ย ที่เอารูปอะลุงน่าจะมีเหตุผลเหมือนกลัวสิ่งที่เราเห็นที่ผ่านมา ก็เลยว่าเออนั้นก็ไม่แต่ลุงก็ไม่ได้ห้ามเลยบอกว่ามีแต่มีน้อยหน่อย แต่ถ้าจริงๆแล้วเราไม่มีเลยก็ดีเนาะพี่นาทีเนาะ
ไม่มีเลยไม่มีเลยดีป่ะ
ถ้ามี
ไม่เอาเลยไม่เอารูปแกมาขึ้นเลยเรายืนด้วยขาตัวเองเราภาพเราเนี่ยขึ้นดังด้วย
เออ
อืม
เราเอาภาพเรานี่ขึ้นดังด้วยเราจะไม่ไปเกาะกระแสใครไม่เอาเราเอาภาพเรานี่ขึ้นพอแล้วป่ะ
เออ
ใช่
อ่า
แล้วภาพภูเขาภาพนกภาพหมาภาพผมหรือไอ้ที่โกรธว่าภาพผมก็ได้พี่
เพราะว่าเขามีเหตุและผลไง
<laughs> นะครับเราเอาภาพเราดีกว่าจะไม่มีช่องผมจะไม่มีรูปลุงกับป้าขึ้นอีกต่อไปนะครับนะสัญญาครับ
เขาก็มีเหตุและผลไงเออ
อืม สัญญานี้สัญญาครับ
อย่างลุงบอกว่าไม่ต้อง